กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเราช่องพารวยเซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะ นี้เราก็ จะเอาเกมสล็อตมาให้ดูกันอีกแล้วนะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เว็บเดิมนะเว็บ pgace888 นะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าใครชอบใครสนใจก็ไปกันได้นะที่ pgace888 นะ มาวันนี้เราจะมาเสนอเกมอะไรกันดี นี่เลย Mister Halloween Win นะ ภาษาไทยคืออะไรนะ คุณ Halloween <laughs> เป็นเกมเก่าแล้วนะ ไปเรามาดูกันวันนี้พกทุนมากันอยู่ที่499 500อ่ะ500 <laughs> มันเป็นเกมเก่ามากเลยนะอันเนี้ย เกมนี้นี่ไม่มีซื้อ free spin นะ ต้องกดให้ได้นะ scatter นะไอผีรูปผีนะ แกน Y ก็เป็นรูป หัวฟักทองนะหัวผีนะ มาเราไปดู bet กันดีกว่า เราจะปรับ bet อยู่ที่สัก 12นะ ไปดูกันเลยดีกว่าไป เกมนี้ชอบตอนที่เวลาเข้า free spin นะโอ้โห ตัวแกน Y ตัวฟักทองเนี่ยจะกระโดดดึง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 เลยเดี๋ยวไปดูถ้ามันเข้านะ <laughs> ปั๊บ ต้องการตัวผีสัก3ตัวนะ เพื่อเข้า free spin 8ครั้ง หมุนฟรี8ครั้ง มา แกน Y มาได้เท่าไหร่41 บาท ไปดูกันโอ้ มาแกน Y รางวัลก้อนโต นี่96ก็ไม่เลวนะ ได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ ขาดอีกตัวหนึ่งนะ มาให้ลุ้นนะ ไม่มา ปุ้งโอ้ยก้อนโต ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห60 60นี่ก้อนโตแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะนะก็ยังดี เฮ้ย มา สักหน่อยเถอะผี ไอ้ผีน้อย ได้ลุ้น2รอบแล้วนะ เกือบไปแล้ว เกือบมาแล้ว ไม่มา ปุ้ง เท่าไหร่ เท่าไหร่ 16 บาท เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันค้างนาน มาสักหน่อยเถอะ ไม่มา ค่อนข้างเข้ายากนะเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะเกมเก่ามันจะเข้ายาก เกี่ยวกันไหมเนี่ย นั่น ไป ไม่มา อุ้ย เกือบ โอ้ผี มา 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 ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง ผีน้อย นั่นไง มาพอดีครับ เรียบร้อย หมุนฟรี8ครั้งนะ 3ตัว 3ตัวหมุนฟรี8ครั้งปะ ไปดูกัน เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวถ้าเกิดแกน Y นะ หัวฟักทอง มา ได้แล้ว1ตัว เนี่ย ผมชอบตรงนี้แหละ มันกระโดดดึงดึงดึงดี แต่มาน้อย ไป อุ้ย มาอีก3 เรียบร้อยครับ ได้เท่าไหร่เนี่ย 70 เองเหรอ อุ้ย แต่แกน Y มา4ตัวแล้วนะ กระโดดไป ไม่มา มาเป็น5ตัว ดูที่ก้อนโต 85 ก็ไม่ได้เยอะนะ ขอจะจะทีเดียว มา นี่ไง เกือบเต็มหน้ากระดานเลย 218 บาท นะ มาอีก ตุ่ม รางวัลก้อนโต เมกา 200 เหลืออีกครั้งหนึ่ง ดูที่ได้อะไร มา ปับเขาให้ ก้อนโต ก้อนโต โอ้โห 65 บาทเอง ดูดิว่าเราจะได้เท่าไหร่ 690โอ้ยพกทุนมาแค่นี้นะ ถ้าใครชอบใครสนใจอยากให้แอดเสนอเกมอะไรใหม่ๆนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ วันนี้แอดขอลาละ บ๊ายบาย